วันนี้วันจะพาเพื่อนๆมาทำขนมโบราณนะคะเพื่อนๆ เป็นขนมข้าวปาดค่ะ วัตถุดิบก็จะมีมันแกวค่ะเพื่อนๆ มันแกวที่เรานึ่งสุกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมา หั่นฟักทองเหมือนกันค่ะ ฟักทองก็นึ่งสุกแล้วนะคะ ก็เอามาผสมกันค่ะ แล้วก็จะมาตั้งน้ำกะทิค่ะเพื่อนๆ ตั้งน้ำกะทิแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ วันก็จะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลลงไปค่ะ สำหรับน้ำตาลวันก็จะใส่ไปทีละหน่อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะใส่ไป3ช้อนก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ คนให้น้ำตาลละลายค่ะเพื่อนๆ คนให้เข้ากับน้ำตาลเข้ากับกะทิค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ ฟักทองแล้วก็มันเทศค่ะเพื่อนๆที่เรา ทำไว้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาเทใส่กะทิค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ คนให้เข้ากันค่ะ ขนมนี้เขาเรียกว่า ขนมข้าวปาดมันแกวค่ะเพื่อนๆ มันแกวในที่นี้ก็หมายถึงมันเทศของเราเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ แถวบ้านวันเขาเรียกว่ามันแกวค่ะเพื่อนๆ วันก็จะเติมน้ำกะทิลงไปนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ เราจะทำยังไงก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ให้เนื้อมันเทศแล้วก็ฟักทองของเราเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเพื่อนๆ ให้ละเอียดเลยนะคะ นี่วันก็จะเติมน้ำตาล ลงไปอีกค่ะ นี่ก็จะเป็น3ช้อนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ 3ช้อนก็4ช้อนนะคะ ก็ทยอยใส่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เนื้อมันเทศกับเนื้อฟักทองของเราก็มีปริมาณที่เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ พอ เราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งก็ วันก็จะพยายามเอาตะหลิวค่ะบี้ๆให้เขาให้ละเอียด สำหรับไฟที่เราใช้กวนนะคะเพื่อนๆ ก็เราต้องใช้ไฟอ่อนอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ ไฟอ่อนจ้ะแล้วก็พยายามทำให้ เนื้อ ฟักทองแล้วก็เนื้อมันเทศของเราละเอียดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เคี่ยวให้น้ำงวดเลยค่ะ เมื่อตะกี้ในวันก็ได้เติมน้ำไปหน่อยนึงนะคะ ก็คือน้ำเปล่าค่ะ ก็จะคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะกวนเขาค่ะ กวนค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำเขางวดเลยนะคะ เติมน้ำตาลลงไปอีกค่ะ ก่อนที่เราจะเติมนี่เราก็ต้องชิมก่อนนะคะว่า เขามีความหวาน พอดีหรือยัง ถ้าเกิดว่าไม่พอดีเราก็จะเติมน้ำตาลลงไปค่ะ ก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ พอเนื้อฟักทองแล้วก็มันเทศได้ที่อย่างนี้เราก็จะมาเติมแป้งค่ะเพื่อนๆ วันใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำค่ะ แล้วเราก็ค่อยเทลงไปทีละหน่อยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ เน้นนะคะเพื่อนๆ สำหรับไฟก็คือเราใช้ไฟอ่อนๆค่ะ การทำขนมนี้ก็คือแบบต้องใช้เวลา วันใช้เวลากวนขนมนี้ 1 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มจะข้นแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มจะหนืดแล้วค่ะ แล้วก็เวลาเราใส่แป้งเพื่ออะไรก็เพื่อให้เนื้อฟักทองแล้วก็เนื้อมันเทศของเราจับตัวกันดีค่ะเพื่อนๆ เวลาเรากวนนานๆ น้ำเขาก็จะแห้งลงนะคะเพื่อนๆ ความหนืดก็จะหนืดขึ้นเยอะเลยค่ะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ความหนืดของเราก็ได้แล้วค่ะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นขนมข้าวปาดมันแกวค่ะ